コードネームタイガー、特部捜査官ミシェル、出撃準備。
สวัสดีครับ อยู่กับผม KBM ในเกม Strinova เช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาทำคลิปอธิบาย Awakening Skill ของทุกตัวละคร เป็นเรื่องที่ผู้เล่นใหม่หรือแม้แต่ผู้เล่นหลาย ๆ คนที่เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วอาจจะยังไม่รู้นะครับผม หรืออาจจะไม่ได้สนใจในส่วนนี้กัน เพราะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม ก่อนอื่นต้องขออธิบายก่อนเลยนะครับว่า Awaken Skill คืออะไรคำตอบนะครับมันคือ Passive ความสามารถของแต่ละตัวละครที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามรูปแบบเกม หรือตามสถานการณ์ในแต่ละเกมนั้นๆนะครับผม ตอนนี้ทุกคนอาจจะยังไม่เห็นภาพนะครับ แต่เดี๋ยวลองดูคลิปนี้ก่อนแล้วทุกคนจะเห็นภาพมากขึ้นเนาะ และมั่นใจได้เลยว่าทุกคนจะสามารถนำไป adapt ใช้ได้หลากหลายแน่นอนครับ อันนี้ผมจะเริ่มยกตัวอย่างจากน้องแมวมิเชลนะครับผม เพื่อนๆลองสังเกตตรงหน้าจอนะครับ เวลาเราเล่นในแต่ละราวเราสามารถอัปเกรดตัวละครเราได้เนอะไม่ว่าจะเป็นอ่าในหมวด Firing ก็จะเป็น Base Damage เอ่อหรือเป็น Fire Rate ยิงรัว Headshot Damage ยิงกระดาษแรงอะไรก็ว่าไปเนอะหรือแบบว่าเนี่ยครับ Damage Range หรืออะไรก็ว่าไปมันจะมีสีให้สังเกตสีนะครับ ฟ้า ฟ้า Capacity สีฟ้า แล้วก็ Accuracy ก็เป็นสีฟ้านะครับผม แล้วก็เนี่ยเป็นสีเขียวเขียวเหลืองเหลืองเนาะให้ดูสีไว้เป็นหลักนะครับผม แล้วทีนี้เพื่อนๆลงมาดูด้านล่างครับ การปลดล็อก Awaken ที่หนึ่งนะครับ คือเราต้องมีฟ้าหนึ่งเขียวหนึ่งเห็นไหมครับ ดูตรงเมาส์ผมนะ ฟ้าหนึ่งเขียวหนึ่งหรือ Awaken ที่สองครับ อยู่ด้านล่างตรงกลางนะครับผม ฟ้าหนึ่งเหลืองสองเขียวหนึ่ง Awaken สามครับ ฟ้าสามเหลืองหนึ่งเขียวหนึ่งและทีนี้การที่เราจะปลดล็อก Awaken Skill ก็คือเราต้องอัพครับผม ตอนนี้คือเรายังไม่มีอะไรเลยเนาะ ก็จะเป็นโบหมดเลยครับ ทีนี้ผมจะอัพให้มันเป็น Awaken หนึ่งปลดล็อกเนาะ ผมจะลองอัพอ่ะ Reload Speed เห็นไหมครับ จะมีสีฟ้าขึ้นแล้วหนึ่งทุกหมวดจะได้หมดเลย เสร็จปั๊บสีเขียวอ่ะผมเลือก Heavy Armor เนาะอ่ะทีนี้ผมก็จะปลดล็อก Awaken หนึ่งแล้ว และต้องบอกก่อนนะครับว่า Awaken หนึ่งเนี่ยมันคือ Passive ที่ติดตัวเราไม่ว่าจะทุกตัวละครตัวไหนก็ตามจะหนึ่งอ่ะคือแบบยังไงก็มีแน่ๆ ส่วนสองกับสามนะครับมันสามารถสลับได้ ทีนี้ในแต่ละเกมเราต้องเลือกดูครับว่าเนี่ยอย่างด่านเนี้ยเราอยากเล่นเป็นสาย Awake สองไว้เฮ้ยเราก็อัพสองเหลืองไปก่อนเลย เป็น สอง อันดับแรก เราก็จะปลดล็อก Awake ที่ สอง ครับ หรือถ้าเกิด late game แล้วเรามีครบแล้วใช่ไหมครับสมมติผมอัพอย่างนี้ไปปั๊บเราสามารถกดสวิตช์เนี่ยครับสลับได้ว่าจะเลือกอะไร อันไหนที่มันเรืองแสงสีเหลืองครับ ก็คือเราเลือกใช้อันนั้นอยู่เนาะอ่าทีนี้เพื่อนๆพอเข้าใจการปลดล็อก Awaken Skill แล้วเนาะทีนี้ผมจะเริ่มอธิบาย Awaken ของแต่ละตัวละครแล้วนะครับผมไปเริ่มกันเลย มาเริ่มกันที่น้องมิเชลเลยเนาะ Awaken ของมิเชลครับ Awaken ที่สองครับก็คือมิเชลจะได้โล่ Temporary Armor ก็คือเป็นโล่แบบ ผมขอใช้คำว่าโล่พิเศษแล้วกันเนาะเพราะว่า Temporary บางคนอาจจะเรียกไม่ถนัด หรืออาจจะเข้าใจยากโล่พิเศษก็คือ อ่าอย่างตอนนี้ผมมีโล่อยู่ หนึ่งร้อยสิบห้า ใช่ไหมครับ ดูทางซ้ายล่าง ถ้าเกิดว่า summon ของมิเชลตายครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กหรือจะเป็นตัว ulti ก็ตาม พัง มิเชลจะได้เกราะพิเศษขึ้นมาเพิ่ม สี่สิบห้า หน่วย เกราะพิเศษเพิ่ม สี่สิบห้า หน่วยก็คือเกราะที่มันเป็นสีเขียวครับ สีเขียวแบบเขียวจางๆเนาะ แล้วมันก็ค่อยๆลดลงครับ สี่ห้า สี่สี่ สี่สาม สี่สอง จนเหลือศูนย์ ซึ่งถ้าเกิดว่าตอนนี้ผมเกราะเต็ม หนึ่งร้อยสิบห้า ใช่ไหม บวกกับ สี่สิบห้า เข้าไป ก็เป็น หนึ่งร้อยหกสิบ พอ หนึ่งร้อยหกสิบ เสร็จปุ๊บ มันก็จะ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบแปด หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่อยๆ จนกลับมาถึง หนึ่งร้อยสิบห้า ครับผม มันจะไม่ไม่ลดเกราะหลักแล้วเนาะ Awaken สาม นะครับผม ถ้าเกิดว่าเราอยู่ใกล้ summon ใน สิบห้า เมตรครับ เราจะได้ Fire Rate แล้วก็ Weapon Usability ครับผม เนี่ยครับ เห็นจอด้านข้างไหมครับ มันจะมีรูปขึ้นอยู่เห็นไหม เป็นลูกศรชี้ขึ้นเห็นไหมครับ เราก็จะได้ buff เห็นสีเขียวๆตรงข้างๆเลือดเนาะ เนี่ยครับ แล้วก็จะยิงรัวขึ้น นั่นแหละครับผม เป็น buff ของน้องเลย มาต่อกันที่ตัวละครตัวที่สองนะครับ น้องอีเวตหรือน้องหมีของเรานั่นเอง Awaken ที่หนึ่งครับ ถ้าเกิดว่าเราโยนหมีออกไปนะครับ
任せたよ。
ไม่ว่าหมีจะหมดอายุ หรือว่าถูกเรียกกลับมาครับ เดี๋ยวผมจะคลิกขวาปุ๊บ คลิกขวาค้างเพื่อ recall เนาะ เนี่ยครับ เวลาหมีแตกปุ๊บ ก็จะระเบิดออกเป็นน้ำแข็งด้วยนะครับผม นี่คือ Awaken ที่หนึ่งเนาะ ถ้าเกิดไม่อัพมาเวลาเรียกหมีกลับ หมีหมดอายุ มันก็จะไม่ระเบิดเป็นน้ำแข็งแบบนี้นะครับผม แล้วก็มาต่อกันที่ Awake ที่สองเลยครับ พี่หมีของเรา
任せたよ。
จะเปลี่ยนจากการพุ่งชนนะครับ กลายเป็นปา snowball ใส่ศัตรูนะครับผม นี่แน่เห็นไหมครับ จะปาออกไปปุ๊บ นี่แน่ประมาณนี้ครับ แล้วจะปาได้สามลูกเลยนะ แล้วก็ recall กลับมาปึ้ง ก็จะระเบิดน้ำแข็งอีก ถ้าเกิดว่าจะเน้น เอ โอ อี กว้างๆครับ เล่นเป็นสายสายนี้ก็ดีเนาะ ให้พี่หมีปาเน้นโซนๆเอาครับ จะได้แบบลื่นๆกันทั้งฟลอร์เลย ไปต่อที่ Awake ที่สามครับ พี่หมีเห็นใครปุ๊บ พี่หมีจะ auto วิ่งใส่คนคนนั้นทันทีเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูปุ๊บ
任せたよ。
นี่ครับโยนไป
フェイ。
ผมไม่ได้ทำเลยนะ นี่ พี่หมีวิ่งไปเองเลย บึ้มหนึ่งครับ ไปรอบ บึ้มสอง แต่ว่า นี่สาม มาต่อกันที่ตัวละครที่สามครับ โคโคน่า ลูกรักอีกคนของผมเอง
回復は任せておいてね。
โคโคน่าอธิบายง่ายๆเลยนะครับ ก็คือว่า Healing Drone ของน้องครับ ถ้าเกิดเป็น Awake ที่สองเนาะ เวลา heal
癒しちゃうわよ。
เวลา heal ตัวเราปุ๊บ แล้วเราไปอยู่ข้างๆเพื่อน เนี่ยครับ เพื่อนจะได้ regen ด้วยนะครับผม ถ้าไปอยู่ เอาง่ายๆคือ ยัดให้ใครแล้วอยู่ใกล้คนนั้นก็คือ ก็จะได้ heal ไปด้วยครับ แต่ไม่ต้องใกล้มากมันก็รีนะครับ เนี่ยระยะประมาณนี้ก็รีละ นี่ครับผมเห็นไหมรีเลือดบอทจนเต็มเลย ส่วน Awake ที่ สาม ครับ เดี๋ยวผมจะสวิชไปนะ เดี๋ยวต้องอัพเพิ่มปั๊บ สวิชครับ Healing Drone ของน้องนะครับ จะมีโล่พิเศษเพิ่มให้กับคนที่ได้รับในการฮิว เดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูก่อนละกันจะได้เห็นภาพเนอะผมจะใช้ใส่ตัวเองนะครับ ปึ๊บ
癒しちゃうわよ。
นี่ครับ เพื่อนๆเห็นทางซ้ายล่างไหมครับ มันจะมี armor เพิ่มขึ้นมาอีก ห้าสิบ เป็น armor สีฟ้าของของโดรนนะครับ มันจะกัน projectile damage projectile damage คืออะไร ก็คือตระกูลปืนทุกอย่างครับที่มันพุ่งเข้ามาแต่ระเบิดไม่นับนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปาระเบิดเนาะ เนี่ยอ่ะ ปึ๊บ เนี่ยเห็นไหมครับ เข้าเกราะสีทองผมเต็มๆเลย ถ้าปาอีกก็เนี่ยครับ เห็นไหม ยังไงก็ไม่กันระเบิดครับ แต่กันปืนเนาะ ห้าสิบ damage เนี่ยครับ ก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆเลือกเลยนะครับว่า Awake สอง เอาไว้เล่นกับเพื่อน หรือแบบตั้งตี้
癒しちゃうわよ。
แบบอยู่ใกล้ๆกันแล้วโซน แล้วก็ฮิวให้เพื่อน ฮิวหมู่ ฮิวในระยะใกล้ๆอะไรแบบนี้ครับ หรือว่าจะเป็นแบบ เอ่อ เรียกไงดี Awake ที่สาม เพื่ออาจจะยัดให้เพื่อน
癒しちゃうわよ。
แล้วแบบให้เพื่อนมีเกราะมากขึ้น ห้าสิบ ฟรีๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ให้เพื่อนเข้าไปบวก หรืออะไรก็ลอง ลองเลือกใช้กันดูได้เลยเนาะ มันก็ดีทั้งคู่นะครับ ไม่มีอะไรดี ไม่มีอะไรแย่ ประมาณนี้ครับ โคโคน่า ตัวละครตัวที่สี่ครับ โนบุนางะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ Awake ที่หนึ่งของโนบุนางะเลยนะครับผม Awake ที่หนึ่งเข้าใจง่ายๆครับ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในระยะ ในออร่าของ Stim แล้วถ้าเกิดว่าเราโดน damage จนถึงตายนะครับ ตัวโนบุนางะจะไม่ตายนะครับ แถมจะรีเกราะเด้งขึ้นมาด้วย เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ปึ๊บ เนี่ยครับ เลือดเหลือหนึ่งนะครับ และโล่จะเด้งมา ห้าสิบ ทันทีครับผม คือเป็นการกันตายได้หนึ่งฮิตเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าครั้งที่สองไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้เลือดเหลือหนึ่งเพราะ damage ห้าสิบ ปั๊บ นี่ครับ รอบที่สองตายเลย โอเค มาต่อกันที่ Awake ที่สองนะครับ Awake ที่สองของโนบุนางะนะครับผม Eye of Justice ก็คือว่าไอ้ skill Q ของเราเนี่ยครับ ที่เราวาง Stim รีโล่ได้นะครับ เราสามารถปักไปปุ๊บ มันจะสแกนคนได้นะครับผม ค่อนข้างโกงเลยนะ แต่ว่าระยะมันค่อนข้างแคบนะครับผม ถ้าเกิดว่าหามุมวางดีๆ หรือแบบทางแคบๆ เราก็อาจจะสามารถมาวางมุมฝั่งนี้ได้ เพื่อเน้นสแกนคนอะไรอย่างเงี้ย ก็ว่าไปครับผมเนี่ย เห็นไหม มันสแกนข้ามทะลุกำแพงได้ด้วยนะครับ เนี่ย อันนี้ค่อนข้างโกงเลยนะ นี่คือ Awake ที่สองนะครับ เดี๋ยวผมไปทำ Awake ที่สามต่อ Awake ที่สามครับ อธิบายง่ายๆ คือมันสามารถวาร์ปไปวาร์ปมาได้ครับผม โดยการกด Q อีกครั้งหนึ่งปุ๊บ นี่ครับ สามารถวาร์ปไปวาร์ปมาได้ นี่ครับ ตามนี้เลยครับผม ค่อนข้างดีเลยนะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่รู้ว่าตัวนี้เก่งตรงไหนครับ ถ้าเกิดเจอสอง site สาม site หรือแบบว่าอะไรยังไงก็เนี่ยครับ วางโซนไว้ แล้วก็ให้ตัวเองอันนึง แล้วก็ให้ site ที่เราอาจจะไปช่วยอันนึง แล้วก็เคลื่อนที่ได้ครับ ต่อกันที่ตัวละครตัวที่ ห้า ครับ ฟลาเวียครับ มาดูกันที่ passive แรกของฟลาเวียเลยนะครับผม ฟลาเวียหลังจากที่เข้าร่างผีเสื้อนะครับ จะ regen เลือด นะครับผม มาเดี๋ยวลองดู ปึ๊บ
グレネード。
เนี่ยครับเลือดเหลือหนึ่ง สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สามสิบเอ็ด สี่สิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ด นะครับผมจะรีมาประมาณ ห้าสิบ หน่วยนะครับ มาดู Awake ที่ สอง กันนะครับฟลาเวียนะครับจะสามารถกดใช้ skill Q ได้ แล้วเป็นผีเสื้อทันทีนะครับ โดยที่ไม่ต้องรอโดน damage ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูเลยนะครับปึ๊บ
幻惑の舞を見せておあげ。
นี่ครับ และจะอยู่ในโหมด หายตัวด้วยนะครับศัตรูจะมองไม่เห็นนะ แต่ว่าจะมีจังหวะตอนร่าย skill นานประมาณนึงเนาะก็ต้องระวังด้วยครับ ส่วน Awake ที่ สาม นะครับผมในคำอธิบายบอกไว้ว่าฟลาเวียนะครับจะได้รับโล่พิเศษนะครับ โล่ที่มันเด้งขึ้นและจะค่อยๆลดลงนะครับ เท่ากับเปอร์เซ็นต์ของความเสียหายที่เกิดขึ้นกับ ร่างผีเสื้อนะครับ ก่อนที่จะหมดลงหรือถูกทำลาย ซึ่งในที่นี้ในห้อง training ผมไม่สามารถกด train ให้ดูได้
しいアロマ、
มาต่อกันที่ตัวละครตัวที่ หก ครับฟราแกน
実戦で試してみましょう。
เจ๊น้ำหอม อธิบายก่อนเลยครับว่า skill ของฟราแกนครับเวลากด Q ขึ้นมาเจ๊จะถือน้ำหอมแบบนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดคลิกซ้ายหรือคลิกขวาสามารถเลือกได้ครับ คลิกซ้ายคือ Fire Rate ครับผม ส่วนคลิกขวาครับจะเป็น buff move speed นะครับผม จะวิ่งเร็วขึ้น เคลื่อนที่เร็วขึ้นนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอัพให้ น้ำหอมเนี่ยมี Awake ที่ สอง ครับ เวลากด Q ขึ้นมาไม่ว่าจะคลิกซ้ายหรือคลิกขวาครับ จะได้ทั้งสอง buff ในทันทีเลย ไม่ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะ ก็คือได้ buff ทั้งคู่เลยครับผม Awake ที่ สาม ก็คือว่า buff เนี้ยจะอยู่ถาวรตลอดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกด buff speed แล้วกันเนาะ คลิกขวาครับ ปึ๊บ เห็นวงใน minimap ไหมครับ นี่คือออร่าของเราครับที่ buff ให้เพื่อนได้ ก็คืออยู่ถาวรครับ buff นี้จะอยู่ถาวรเลย แต่สามารถเปลี่ยนได้ครับด้วยการกด Q ครั้งหนึ่งแล้วก็เปลี่ยน แต่จะส่งผลครั้งละหนึ่ง buff นะครับ ก็คือต้องคอยสลับเอาเนาะ ถ้าเกิดว่าใครเล่น Overwatch มาก็แนว Lucio แนวอะไรพวกนี้ครับ ก็คือแบบเลือกเอาทีละ buff อ่า นั่นแหละครับ ก็เลือกเอาดีๆ เลือกใช้แบบไหน มันก็ดีทั้งคู่นะ อันนึงก็คือ Awake สอง นะครับ ก็คือแบบว่าเออกดทีเดียวได้ทั้งหมดเลย แต่ว่าก็มี duration จำกัด ส่วนอันนี้ก็อยู่ถาวรเลย ก็ดีคนละแบบครับ ลองเลือกใช้กันดูเนาะ ตัวละครตัวที่ เจ็ด ครับ เอกา
あんたを守るため。
Awake Skill ที่ หนึ่ง นะครับผม Enemy ที่เป็นเอ่ออยู่ในโหมดกระดาษนะครับผม ถ้าเกิดว่าอยู่ใน อ่าเนี่ยใน skill skill ไฟของเรานะครับ จะติด burn damage นะครับผม ก็คือก็เข้าใจได้นะครับ กระดาษแพ้ไฟเนาะ คือถ้าเกิดศัตรูที่อยู่ในวงนี้ครับ ก็จะติด burn damage เข้าใจง่าย โอเค เสร็จปุ๊บมา Awake ที่ สอง ครับ อ่า Awake ที่สองครับผม หลังจากที่เรา cast skill แล้ว skill อ่ะมันจะค่อยๆหุบลงเล็กๆลงเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองใช้ให้ดูเนาะ เนี่ยครับ ถ้ายืนตรงนี้เนาะ ก็คือโยน skill ไปปุ๊บ แบบลูกมันจะใหญ่ๆ แล้วก็ค่อยๆห่อลงห่อลงห่อลงเห็นไหมครับ
そろそろ終わりにしよう。この後バンドの練習があるからね。
อ่าก็คือบีบให้ศัตรูแบบยังไงก็โดนกำแพงเนาะ เพราะว่ากำแพงของ wall เนี้ยมันเป็น damage ครับ ตรงกลางไม่เป็น นะครับ ก็โยนไป แล้วก็รอมันหดลง เห็นไหมครับ หรือจะเป็นอีกอย่าง ถ้าสมมติเออเรารู้ว่าศัตรูอยู่นี่ เราอาจจะหันข้างแล้วโยนเอาก็ได้ครับ หันข้างแล้วโยนปุ๊บ เพื่อให้มันบีบนิดนึงก็โดน damage แหละ ประมาณนี้ครับ Awake สามนะครับ ก็คือว่าด้วยตัวของน้องเอก้าครับ น้องจะมีเกจไฟนะครับ นี่ครับ คือมีเกจไฟอย่างนี้นะ แล้วถ้าเกิดว่าเรามีเกจแล้วเราใช้ skill ครับ น้องจะรีเลือดตัวเอง เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ อ่า ตอนนี้เราเหลือเลือด สิบห้า นะครับผม เดี๋ยวผมจะลองยิงให้มีเกจ แล้วผมจะใช้ skill เพื่อรีเลือดนะครับ ตอนนี้เกจเต็มนะครับผม ผมจะใช้ skill ปึ้ง เลือดซ้ายล่างจะเด้งกลับมา หนึ่งร้อย นะครับ นี่เลย เลือดเหลือ สิบเอ็ด นะครับผม ตอนนี้เลือดเหลือ สิบเอ็ด นะครับ ผมจะลองอีกทีหนึ่ง ใช้ skill ครับ นี่ครับ กลับมาเต็มร้อยเหมือนเดิม ประมาณนี้ครับ น้องเอก้า ตัวละครตัวที่แปดครับ หมิงครับ
死ぬにはいい。
มาดูกันที่ Awake หนึ่งของหมิงเลยนะครับ Awake หนึ่งครับ ถ้าเกิดว่าหมิงเกราะเหลือศูนย์เมื่อไหร่ก็จะได้ boost speed เพิ่มขึ้นมานะครับผม เดี๋ยวผมจะปาระเบิดใส่ตัวเอง ตอนนี้ armor เรามี สี่สิบ นะครับ จากทางซ้ายล่างของจอเนาะ ถ้าเกิดผมปาระเบิด แล้ว armor จะลดลงนะครับ เหลือศูนย์แน่นอน ปุ๊บ เห็นไหมครับ จะมี speed up ขึ้นมา หมิงจะวิ่งเร็วขึ้นชั่วขณะครับผม แต่ไม่ได้อยู่ถาวรนะ อยู่แป๊บนึง เนี่ยครับหมดแล้ว มาต่อที่ Awake ที่สองนะครับ หมิงจะรี armor เมื่ออยู่ใน skill Q ของตัวเอง หรือในพื้นที่ไฟฟ้าของตัวเองนะครับ เดี๋ยวผมจะโยนไฟฟ้าใส่กำแพง แล้วดู armor ทางซ้ายล่างของจอนะครับ ปึ้งครับ เด้งมา ห้าหก หกเอ็ด หกห้า หกแปด เห็นไหมครับ เกราะจะเด้งขึ้นเรื่อยๆ แล้วเราก็จะได้ move speed ด้วยครับ จะวิ่งเร็วขึ้น แป๊บหนึ่งนี่ครับ หายแล้ว ประมาณนี้ครับ สุดท้ายครับ Awake ที่สามนะครับผม หมิงจะรีเกราะตัวเอง ถ้าเกิดว่าใช้ skill โดนศัตรูนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองใช้ให้ดูเนาะ ตอนนี้ศัตรูมีเลือดเต็มนะครับ ส่วนเราไม่มีอะไรเลยครับ มีเลือดสามสอง ผมจะเอา skill ยัดศัตรูครับ ปึ้ง เห็นไหมครับ โล่ทางซ้ายล่างครับ เด้งรัวมากครับ นี่เป็นร้อยสิบห้าละ ประมาณนี้ครับผมสำหรับหมิงนะ ตัวละครตัวที่เก้าครับ น้องแมวทราย
私の出
มาเริ่มกันที่ Awake หนึ่งของน้องแมวทรายนะครับผม Awake แรกครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนหรือตัวเราใช้เป็นร่างกระดาษอยู่ในโหมดบินนะครับ และอยู่ในระยะของ skill Q ของเรา จะทำการบินขึ้นฟ้าแบบไม่มีตกนะครับผม แบบนี้เนาะ
黄金の幸。
นี่ครับ เห็นไหมมันจะไม่หล่นลง มันจะอยู่เนี่ยครับลอยขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจะไม่ตกลงครับ ประมาณนี้ครับผม Awake ที่สองของน้องแมวนะครับ ก็คือจะสามารถปา skill เนี่ยชิ่งกับอะไรก็ได้ และจะทำให้เกิดบ่อทรายสองจุดนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำมุมปาชิ่งให้เห็นเห็นเนาะก็คือว่าผมจะเล็งตรงนี้หนึ่งและเห็นปลายทางไหมครับ ไปไปตกอยู่ตรงนั้นอีกหนึ่งอ่ะดูนะ ผมปาปุ้มหนึ่งสอง
黄金の幸。
เห็นไหมครับ จะขึ้นเป็นกำแพงมาสองอันเลย ก็คือแบบเผื่ออยากเคลื่อนที่หรืออยากอะไรก็ว่าไปครับ หรือจะเป็นการ zone damage หนักๆเลยก็ได้ครับ ถ้าเกิดสมมุติเราอยากเอออยาก zone damage แบบ ให้มันอยู่แบบพื้นที่ที่มันค่อนข้างใกล้เคียงกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็หามุมปาดีๆก็ได้ครับเนี่ยอย่างเงี้ยครับปาเงี้ยอ่ะให้เป็นสองอันใกล้ๆ มันจะได้กิน area กว้างๆประมาณนี้ก็ได้ครับ อยู่ที่ว่าไปปรับใช้ได้เลย ส่วน Awake ที่สามนะครับ Awake ที่สาม skill Q ของน้องแมวทรายครับ เวลาปาไป ก่อนหน้านี้ที่ปาไปปุ๊บมันจะเป็นแค่พื้นทรายนะครับ พายุทรายจางๆที่แบบทำ damage ได้เพื่อนบินได้ แต่พอปรับมาเป็น Awake สามนะครับ จะทำให้มันเป็นกำแพงทรายขึ้นมาเลย เดี๋ยวผมจะลองใช้ให้ดูนะครับ
黄金の幸。
นี่ครับ จะพุ่งขึ้นมาบังทัศนวิสัยได้เลยครับ แต่ว่าข้างในจะกลวงนะครับผมจะไม่ทึบเหมือน ulti นะ อ่าจะค่อนข้างแบบโล่งเลย แล้วฝากอ่าทิปเล็กๆน้อยๆนะครับผม ถ้าเกิดสมมุติเราปาบนพื้นเลยใช่ไหมปาอย่างนี้ปุ๊บ กำแพงก็สูงประมาณนี้ใช่ไหมครับ แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าที่ที่เราจะปา มันมี object หรือมีเสาหรือมีอะไรก็ตามครับ แล้วเราปาแบบปาให้ก่อนหน้านี้เราปาลงพื้นเนาะ center ของมันก็คือจะอยู่ตรงพื้นใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรายกขึ้นมาประมาณนี้ เห็นไหมครับ มันจะทำให้สูงขึ้น ก็ถ้าเลือกได้สูงขึ้นก็เผื่อกันแบบว่าเผื่อฝั่งตรงข้ามมีตัว snipe ที่อยู่ high ground กว่าหรืออะไรกว่าก็ช่วยได้เยอะมากกว่าครับผม ประมาณนี้เนาะ แต่ก็ถ้ามันไม่จำเป็นก็ปาตรงๆไปครับ ปาบังอะไรได้ก็บังไป ประมาณนั้น ตัวละครถัดมาครับเลวิน
ストリ
มาเริ่มกันที่ Awake ที่หนึ่งเลย ถ้าเกิดเลวินทำ damage ใส่ใคร มันจะ track ให้คนในตี้ได้รับรู้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองยิงขาไอ้ bot ตัวนู้นเนาะ เห็นไหมครับ พอหลบหลังกำแพงปุ๊บ ก็ยังเห็นออร่าอยู่ประมาณนี้ครับ มาต่อกันที่ Awake ที่สองนะครับผม Awake ที่สองของเลวินนะครับ ปกติจากการปามีดสแกนธรรมดา จะเป็นการปามีดแล้วล่ามโซ่นะครับ ศัตรูที่เดินออกจากโซ่จะทำให้ติดสถานะ slow นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเนาะปาไปมุมนู้นแล้วกันปุ๊บ
ソナーパルス、スキャン開始。
นี่ครับ มันจะมีโซ่ล่ามอยู่เห็นไหมตัวละครที่ผมเล็งอยู่ วิ่ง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 ออกปุ๊บ เห็นไหมครับ มันจะติดหนืดทันทีถ้าเกิดออกมาจากระยะสแกน อ่า ประมาณนี้ครับ ไปต่อกันที่ Awake ที่สามนะครับผม Awake ที่สามเนี่ย มีดของเลวีน่ะจะปกติอ่ะมันจะสแกนแค่สาม pip ถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอัพเป็น Awake สามมาแล้วปามีดปุ๊บ
ソナーパルス、スキャン開始。
ถ้าเกิดว่ามันตรวจจับเจอคนอยู่ในระยะเนี่ยครับ มันจะสแกนต่อเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ทันทีเลยครับ สแกนต่อเรื่อยๆ แล้วมันจะได้มากกว่า สาม ครั้งจาก default ซึ่งอันนี้ส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันก็ช่วยได้แต่ไม่มาก แต่มันก็ช่วยนะครับ ถ้าเลือกได้ก็เอาล่ามโซ่น่าจะเป็นการดีกว่าหรือเปล่า อันนี้ก็เพื่อนๆต้องตัดสินใจลองใช้กันดูนะครับผม แต่มันดีทั้งคู่นะ ประมาณนี้ครับเลวิน
いいわよ。行きましょう。
ถัดมาครับเรจิ ผมขอเริ่มที่ Awake ที่สองของเรจิเลยนะครับ Awake ที่สองนะครับ ก็คือว่าถ้าเวลาเราปักกำแพงไปแล้วเนี่ย แล้วทีมเราเดินผ่านกำแพงครับ จะได้โล่พิเศษมา ยี่สิบ ส่วนศัตรูจะเสียโล่ สามสิบห้า นะครับผม เดี๋ยวผมจะลองใช้ให้ดูเนาะ ผมจะลองใช้ปุ๊บ
レイスフィールド。
ตอนนี้โล่ผมมี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ผมเดินผ่านปุ๊บ เนี่ยครับ มี หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ชั่วคราว หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เพราะเป็นโล่ชั่วคราวเนาะ หนึ่งร้อยสามสิบห้า อ่ะ เดินผ่านอีก เดินผ่านปุ๊บ เนี่ยครับ กลับมา หนึ่งร้อยสี่สิบห้า อีก ประมาณนี้ครับ ถัดไปที่ Awake ที่สามครับ Awake ที่สามครับ ทำให้กำแพงอ่ะ เราสามารถมองทะลุได้นะครับผม เดี๋ยวผมขอกลับไปเป็น Awake ที่สองก่อนนะ โดยกำแพงทั่วไปของเรจินะครับ จะเป็นแบบนี้ ต่อให้เราปักเป็นมุมมุมกว้างอย่างนี้นะครับ เราจะมองไม่เห็นเลยใช่ไหมครับ นอกจากเราจะเดินทะลุไป อ่า ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น Awake ที่สามนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปักใหม่ ปึ๊บ เดี๋ยวนะ ไปปักข้างหน้าแล้วกัน อ่ะ Awake ที่สามนะครับ ผมจะปักใหม่
レイスフィールド。
ปึ๊บ ถ้าเราอยู่ห่างมันก็จะดูเหมือนไม่ค่อยเห็นใช่ไหมครับ แต่พอมาใกล้เป็นไงครับ เราสามารถมองทะลุกำแพงไปได้เลยนะครับผม
見破
เนี่ยครับ และยิงได้ด้วย นั่นแหละครับ แต่ถ้า ulti ulti ทับล่ะ
誰もから逃れられ
นี่ครับ ulti ทับไปแล้วนะ ยิงได้ไหม ก็ยังยิงได้อยู่ครับ เป็นไง ผมว่าอันนี้ค่อนข้างดีเลยนะ ประมาณนี้ครับ เรจิ ถัดไปครับ คานามิ สาวไอดอล
私の歌声届けちゃうよ。
passive ที่หนึ่งนะครับ ของคานามิ Awake ที่หนึ่งนะครับ ก็คือว่าเวลาคานามิยิงไปอ่ะ ปกติมันก็จะเป็นโน้ตเพลงอยู่แล้วเนาะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะปลด passive ที่หนึ่งออกก่อน เดี๋ยวนะ ปลดออก อ่ะ ผมปลด passive ที่หนึ่งออกแล้วนะครับ โดยปกติแล้วคานามิเวลายิงนะครับ มันจะมีตัวโน้ตเด้งออกมานะครับ ตามนี้
場所
อ่า ถามว่าตัวโน้ตเนี่ยคืออะไร ก็คือยิงไปปุ๊บ มันจะสแกนทะลุกำแพงได้นะครับ เนี่ย อย่างดูนะ ผมเล็งกำแพงนะครับ เห็นไหมครับ เสียงคลื่นเพลงมันจะสแกนครับว่าเฮ้ย มีศัตรูหรือเปล่า ไว้ยิงเช็คมุมเช็คอะไรได้ครับ แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่ามี Awake ที่หนึ่งแล้วนะครับ ผมจะอัพ Awake หนึ่งนะ อ่ะ อัพ มี Awake หนึ่งแล้ว ไอเสียงเพลงเนี่ย นอกจากสแกนแล้วครับ มันยังเป็น damage อยู่ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะลองยิงให้ดูนะ เนี่ยครับ ขึ้นแปด damage ซึ่งมันแทบไม่เห็นผลเลย แต่ก็คือยังไงมันก็ค่อนข้างบังคับให้เรามีอยู่แล้วเนาะ ก็ไม่ได้เสียหายมากครับ Awake ที่สองครับ skill Q ของคานามิ เวลาเราแปะเพลงไว้เนี่ย เดี๋ยวผมจะแปะไว้ตรงนี้แล้วกัน ปึ้ง
バレバレだよ。
ได้ยินเสียงอะไรไหมครับ มันจะวึงวึงนิดนึง อ่า ในคำอธิบายนะครับ เขาจะบอกว่า ศัตรูที่อยู่ในระยะเนี่ยครับ จะถูกลด fire rate ลงนะครับผม แล้วก็จะทำให้ติดสถานะเมา ซึ่งน่าจะเป็นสถานะที่แบบหน้าเบลอๆนะครับผม ประมาณนั้นนะ เราไปต่อที่ Awake ที่สามครับ
ボロボロだよ。
นี่ครับ buff จะขึ้นข้างจอเราเลย เป็นโน้ตเพลงเนาะ เราก็จะได้ speed up ได้ Weapon Usability ได้ Inspire คือได้ยิงรัวขึ้นครับ แล้วก็วิ่งเร็วด้วย เคลื่อนที่เร็วขึ้นด้วย ก็คือ ได้ยังคงได้สแกนอยู่แล้วก็ buff ทีมเรา อันนี้เพื่อนๆก็ต้องเลือกแล้วล่ะครับว่าจะเลือกเป็น buff ทีมเรา หรือจะ ซี ซี ใส่ศัตรูเนาะ คานามิก็ประมาณนี้ครับ ถัดไปครับแมดเดเลน่าครับ น้องน้ำส้ม
オッケー、頑張るよ。
มาเริ่มกันที่ Awake ที่หนึ่งของน้องน้ำส้มนะครับ น้องน้ำส้มเนี่ย Awake หนึ่งนะครับ เวลาเรายิงน้ำส้มใส่กำแพงครับ แล้วน้องไปแปะอยู่ในน้ำส้มตัวเอง น้องจะฮิวตัวเองอย่างช้าๆนะครับผม อย่างกำแพงนี้ปีนได้เนาะ แล้วผมเอาน้ำส้มยิง แล้วผมก็โดดไปแปะ แล้วดูเลือดทางซ้ายล่างครับ เด้งขึ้นเรื่อยๆ สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ เด้งเรื่อยๆครับ แล้วเราเดินได้ด้วยนะ อ่า เนี่ยครับผม ศัตรูจะไม่เห็นตัว แต่ว่าจะเห็นเป็นดึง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 อย่างนี้แทนเนาะ เป็นน้ำพุ่งๆแทน อ่า ก็ถือว่าเนียนได้อยู่นะครับ ไว้ยืนเนียนได้อะไรได้ เอาไว้ที่สองครับ ไม่ว่าน้องน้ำส้มยิงปืน skill Q ไปไกลแค่ไหนครับ มันจะทิ้งน้ำส้มไว้ทั้งทางเลย เดี๋ยวผมจะยิงไปนู่นเลยนะ เห็นไหมครับ น้ำส้มทั้งทางเลย ซึ่งถ้าเกิดอัพอันนี้มาก็ยิงไปให้ไกลที่สุดครับ ไม่ว่าเราจะต้องการพื้นที่แค่ตรงนี้แต่เรายิงไปเถอะครับ ยิงไปไกลๆเลย คุ้ม ส่วน Awake ที่สามนะครับ เวลาเรายิงน้ำส้มออกไปแล้ว มันจะเกิดเม็ดส้มลอยขึ้นมาแบบบุ๋งๆ เพื่อบังทัศนวิสัยประมาณหนึ่งนะครับ ลองดู นี่ครับ จะเกิดเม็ดส้มลอยมาอย่างนี้ เพื่อบังมานิดนึง แต่ก็ต้องเลือกดีๆนะครับ เพราะบางทีมันอาจจะบังทีมตัวเองก็ได้ อะไรอย่างนี้ ลองเลือกใช้ดูครับ ประมาณนี้น้องน้ำส้ม
公平な審判が下されるでしょう。
ถัดมาครับเซเลสเทีย มาเริ่มกันที่ Awake ที่หนึ่งของเซเลสเทียเลยนะครับ ต้องบอกก่อนว่าเซเลสเทียโดยเริ่มแรกนะครับ โดยยังไม่มี Awake อะไรเลยนะครับผม เริ่มมาเวลาเรากด skill Q ให้เพื่อน
戦果を恐れてはなりません。
มันจะเป็นการเด้ง Temporary Armor หรือว่าโล่พิเศษชั่วคราวครับ เด้งขึ้นมาแล้วก็ค่อยๆลดลงไป แต่ว่าถ้าเกิดเรามี Awake หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะอัพปึ้ง Awake หนึ่งทำงานแล้วนะครับ ตอนนี้โล่ผมมี สามสิบห้า นะครับ โยนฮิวให้เพื่อน
戦果を恐れてはなりません。
แล้วก็เด้งกลับมาหาเรา เด้งมา ห้าสิบ แต่ว่ารอบเนี้ย โล่ของเราก็จะ regen จาก สามสิบห้า มาเป็น ห้าสิบห้า เห็นไหมครับ เนี่ยเดี๋ยวดูลองโยนอีกทีนะ ห้าสิบห้า
星の光で
ปึ้ง
あなたを照らしましょう。
ขึ้นเป็น เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสาม มันก็จะเด้งเรื่อยๆด้วยนะครับผม อ่า ประมาณนี้ เด้งมา ยี่สิบ ก็ถือว่าช่วยนะครับ ดีกว่าไม่ช่วยอะไรเลยเนาะ Awake ที่สองของเซเลสเทียนะครับผม หลังจากที่เราโยน skill ใส่เพื่อนแล้ว
茨は守護も司るのです。
เนี่ยครับ
よ。
Q เด้งเข้าตัวก็จะ regen โล่ได้ Temp Armor โล่พิเศษ แล้วก็ได้สถานะ Carrying the Light นะครับผม ซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจครับ ในคำอธิบายบอกว่าทำให้ Enemy ติด blind ครับ
グレネード、それ。
ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่า อืม แค่ยิงเฉยๆหรอ หรือยังไง
助けましょう。
ไปต่อที่ Awake ที่ สาม ครับ ก็คือจะ boost ในการทำงานของ skill Q เราให้มากขึ้นนะครับผม แล้วก็ Armor จะไม่มี limit แล้ว ตอนนี้เราไม่มีอะไรเลยครับ มีแค่เลือดหนึ่งโล่ศูนย์
茨は守護も司るのですよ。
นี่ครับ จากก่อนหน้านี้นะครับที่จะเด้งมาหลังจากรีอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้โล่มา ยี่สิบ นะครับ ตอนนี้ได้มาเป็น สามสิบห้า แล้ว ก็คือจะมากกว่าปกติ อีกเกือบเท่าตัวเลย
あなたの依頼、確かに受け取った。
มาต่อกันที่น้องออเรครับผม น้องออเรนะครับผม passive ที่หนึ่งของน้องครับ จะทำให้ปืนจาก ห้าสิบ นัดเนี่ยกลายเป็นปืน infinite ครับ
シールドアクティブ。
ไม่ต้องโหลดกระสุนครับ แต่ว่าจะเป็นปืนความร้อนแทน เดี๋ยวผมจะลองยิงให้ดูเนาะ เห็นไหมครับ จะมีหลอดด้านล่างขึ้นมาเป็นหลอดความร้อนครับ ถ้าเกิดว่าหลอดเนี้ยเต็มจะยิงไม่ได้ครับ ถ้าไงก็ใช้กันระวังระวังนิดนึงเนาะ ไปต่อกันที่ Awake ที่สองครับ Awake ที่สอง เวลาเราตั้งป้อมปืนเนี่ย ปกติเราจะตั้งป้อม
私の操作からは逃げられないわ。
แล้วเราก็จะต้องเก็บออกมาใช่ไหมครับ แต่ว่ารอบนี้ถ้าเกิดเรามี Awake สอง เราตั้งป้อม เรากด Q ค้างครับ กด Q ค้างไว้ ปุ๊บ อ่า เราจะลงมาจากป้อม แต่เราจะไม่สามารถถือปืนได้แล้วนะครับ เพราะปืนติดอยู่กับป้อมนี้แล้วเนาะ ก็ได้ใช้แค่ปืนรองระเบิดต่างๆครับผม แล้วก็ถ้าเกิดจะกลับไปใช้ก็กด Q
私の操作からは逃げられないわよ。
หนึ่งครั้งเพื่อเข้าปืนนะครับ ประมาณนี้ ส่วน Awake ที่สามนะครับผม เวลาตั้งป้อมปืนปุ๊บ
私の操作からは逃げられないわよ。
เราจะสามารถโยกซ้ายขวาได้ อ่า เผื่อไว้จุกไว้อะไรได้บ้างประมาณนึงนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับออเด
仕事？
ถัดไปครับน้องหลามฟูเซีย
うん、わかった。
น้องหลามฟูเซียนี่ค่อนข้างเข้าใจง่ายมากๆเลยนะครับผม passive ที่หนึ่งของฟูเซียนะครับผม เข้าใจง่ายสุดเลยก็คือว่า น้องจะสามารถเก็บดูดเลือดนะครับ เลือดที่เป็น passive ของน้องเนาะ เวลากินเลือดเวลาศัตรูตายแล้วเด้งเลือดตัวเองอ่ะ จะสามารถเก็บได้ไกลขึ้นแค่นั้นเลยครับ มาดูที่ Awake ที่สองต่อครับ Awake ที่สองต่อก็คือ เวลาน้องหลามล้มครั้งแรกนะครับ น้องจะไม่ตายในทันทีนะ
グレネード。
น้องจะเด้งตัวเองขึ้นมายืนได้อีกครั้งหนึ่งครับผม นี่ครับล้ม แล้วก็ลุกได้ครับ เลือดจะเด้งมาเต็มหนึ่งร้อยอีกครั้งนะครับผม ไปดู passive ที่สามครับ passive ที่สามครับ เข้าใจง่ายเหมือนกันครับ skill Q ของน้องที่เป็นสแกนครับ เวลาเรากดแล้วศัตรูที่อยู่ในระยะจะติด slow ครับ เดี๋ยวผมลองกดเลย
匂う。長々流した血の匂い。
นี่ครับ นี่ครับ เขาจะหนืดไปแป๊บหนึ่ง อ่า ประมาณนี้ครับ เข้าใจง่ายมากตัวนี้ ฝ่ายโม่ครับ ตัวสุดท้าย
いい知らせを待ってな。
Passive ที่สองครับ ง่ายๆเลยก็คือพุ่งไป ถ้าพุ่งโดนศัตรูจะทำให้ศัตรูติดสถานะหัวเขียวครับ แค่นั้นเลยครับ ส่วน Awake ที่สามครับผม Awake ที่สามเนี่ยเวลาเราพุ่งครับ จะทำให้ติดสถานะ Stealth นะครับ และทำให้ตัวเราเนี่ยทิ้งร่างปลอมไว้ข้างหลังด้วย นี่ครับ บางทีศัตรูดูออกบ้างไม่ดูออกบ้างก็แล้วแต่ครับ แต่ว่าเขาไม่รู้แน่ๆว่าเราพุ่งเพราะว่ามันเป็น stealth เนอะเนี่ยครับ ถ้าสังเกตทันนะครับ ซ้ายล่างจะขึ้นสถานะ stealth ผมว่าค่อนข้างดีเลยนะเดี๋ยวบางทีแบบจังหวะพุ่งยิงพุ่งยิงอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งแบบใครพลิ้วๆนี่น่าจะโกงนะ สายพลิ้ว โอเค ประมาณนี้ครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิป Awaken Skill ของทุกตัวละคร หากเพื่อนๆมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมหรืออยากให้ผมทำคลิปอะไร สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลย แล้วผมจะหยิบจับนำมาทำเป็นคลิปให้นะครับผม หรือถ้าเกิดอยากติชมอะไรก็สามารถพิมพ์บอกไว้ได้เช่นกันนะครับ สุดท้ายในคลิปนี้หากชอบฝากกด Sub Like Share ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ถ้าไงสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ